สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ดอลลาร์
ครับผม
ค่ะ
เอ้าพากันไปไสมาคือมานี่
เอ้าก็ได้ยินข่าวว่าพี่ดอลลาร์ได้เลขวิ่งเงินล้านมาบ่ค่ะได้มาจากไสค่ะก็เลยมาถามเบิ่งคือบางงวดที่แล้วนี่เข้าแม่นบ่ค่ะ
งวดที่แล้วนะก็คือได้กับคุณพ่อเพิ่นเป็นงวดแรก
อ๋อค่ะ
นะครับ เพิ่นให้มาแล้วบัดนี้ คุณพ่อเพิ่นบอกว่าถ้ามันเข้าหรือว่าหลุดนี่ก็แล้วแต่สิมาเอาหรือบ่มาเอาเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นให้มาหนึ่งงวดที่ผ่านมาน่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะบัดงวดนี้
อืม
แต่ว่า
เพิ่นหายไปค่ะ
งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วเพิ่งไปเอามาเมื่อวานนี้
โอ้โอ้ค่ะ
อืม
แต่งวดที่เพิ่นให้มาหนึ่งน่ะเพิ่นบอกว่า เพิ่นเน้นล่างอย่างเดียวเด้
ค่ะ
เพิ่นบ่ให้บนครับ เพิ่นบ่ให้บนเด้เพิ่นว่าล่างอย่างเดียว
โอ้ค่ะ
คันมันเข้าบนเพิ่นว่าหลุด
โอ้
พอไปถามเพิ่นเพิ่นว่างวดที่ผ่านมามันหลุดเด้อล่ะว่าซั่น
อืม
โอ้ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขของพ่อคันว่าล่างมันก็คือล่างเพิ่นว่าจั่งซี้
เพราะว่า อ
โอื
ม
้
นั่นล่ะ คือเพิ่นเว้าให้ฟังแบบนั้น
อืม
ค่ะ
ที่ได้มาก็คือเพิ่นไปโรงพยาบาล ได้ไปพ้อกับคุณพ่อเพิ่นก็ไปนั่งถ่ายายนี่ล่ะพายายไปโรงพยาบาลไปหมอนัด
อืม อืม
แล้วบัดนี้นั่งถ่าอยู่หน้าเสาธงก็สิฮู้ตัวโรงพยาบาลบ้านเฮาน่ะอำเภอตะวางนั่นล่ะ
ค่ะ แม่นค่ะโอ้โอ้
มันสิเป็นฮ่มไม้อยู่นั่น
ค่ะ
คนก็นั่งหลายอยู่แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นนั่งอยู่ผู้เดียวเลยย่างเข้าไปถามเพิ่นก็คุยถามว่าเพิ่นมาหยังอิหยังประมาณนี้ล่ะก็เลยคุยกันเรื่องเลข
ค่ะ อืม ค่ะ
เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังพอเพิ่นเว้าให้ฟังก็เลยขอตัวเลขนำเพิ่นมาตอนแรกขอบันทึกเสียงเพิ่นเด้
โอ้ค่ะเพิ่นให้บันทึกบ่
เพิ่นบ่ให้บันทึก เพิ่นว่าเอาแต่ตัวเลขไปละล่ะเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นบ่อยากออกนามเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้โหค่ะ
<laughs> บัดนี้ก็เลยเอาแต่ตัวเลขนำเพิ่นมา เอามาลงให้
โอ้ค่ะ
เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งช่องดอลลาร์นี่ล่ะฝากช่องดอลลาร์เด้อพี่น้อง
โอ้ ค่ะ
<laughs> นะครับผมฝากติดตามทุกช่องทางนะครับ เบิ่งย้อนหลังได้นะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาเนาะมันเนาะ
ค่ะ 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 แม่นค่ะ
เบิ่งย้อนหลังได้เลย เพราะว่าได้ลงไปที่ว่าวิ่งเงินล้านน่ะ
โอ
ข้องเพิ่นน่ะส่วนมากก็สิเป็นวิ่งอย่างเดียวเพิ่นก็เล่นแต่วิ่งเพิ่นว่า
เพิ่นบ่จับคู่เลยบ่พี่
เพิ่นบ่จับคู่แหม
อืม
เพราะว่าถามเพิ่นหลายอย่างแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้จับเพิ่นบ่เคยจับคู่จับคู่แล้วมันมักสิพลาดสิหลุยเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นก็แบบว่าผู้ใดมักตัวใดก็จับใส่เอาเนาะผู้ใดมีตัวดีตัวเก่งคือว่าจับมาใส่เลยเนาะค่ะพี่
แม่นจับใส่เอา แม่น เพิ่นว่าเพิ่นทุนเพิ่นน้อยเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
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 เฮาก็เล่นตามมีเพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นเล่นแต่เลขวิ่งติ
เพิ่นเล่นวิ่งเป็นส่วนหลาย
อ๋อ
อืม
งวดนี่นะก็คือไปถามเพิ่นแล้วไปคุยเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นพลาดเพิ่นเล่นแต่ล่างคือเก่า
อ
อืมื
ม
เพิ่นว่าพ่อบ่ถูกดอกล่ะว่าซั่น
ถ้าเพิ่นเล่นบนล่างเพิ่นก็สิเข้าอยู่เนาะเพิ่นให้หนึ่งบ่แม่นบ่หนึ่งตัวเดียว
แม่น เพิ่นให้หนึ่งตัวเดียวเดะ
ล่างเนาะ
อืม
แต่เพิ่นบ่เว้าหยังหลายเพิ่นบ่ได้แก้ตัวบ่ได้หยังเดะเพิ่นมีแต่บอกว่าเลขพ่อมันบ่เข้าแค่นั้นเอง
โอ้ โอ้
อืม
หรืออาจสิเป็นนำไปตามผู้นี้ <laughs> ดันล่าไปหม้องใดนะลุยโลด
บ่แม่นบ่แม่นดอกค่ะเพราะว่า
ซุยโลดซุยขึ้นบนยังใครอยู่ซุยขึ้นบน
มันมันสุยขึ้นขึ้นบนก็ถือว่าเข่าเด้เข่าเด้เพราะว่าคันผู้ใดมันเล่นเลขตัวเดียวก็คือว่าเขาเจ้าก็ต้องเล่นบนล่างอยู่แล้ว
แม่นอยู่ก็คือ อันนั้นก็คือเฮาสำหรับคนเล่นเนาะ
แม่นค่ะ
แต่สำหรับเพิ่นเพิ่นก็ว่ามันพลาดเพิ่นหลุดเพิ่นว่า
อืม
งวดนี้ก็ไปเอานำเพิ่นมาแล้วได้ไปตามเพิ่นสามสี่มื้อแล้วเด้
อืม อ๋อ
ตั้งแต่เลขออกมานี่ก็ไปตามเพิ่น
เพิ่น
เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ได้ตอนนั้น
โอ้
เพิ่งสิได้เมื่อวานนี้
โอ้เพิ่นกันเนี่ย
อืม
เออเพิ่นกันอยู่เพิ่นว่า
กันคือว่าเนาะ
อืมเพิ่นกัน
บาง เพิ่นบางคนมันก็เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดอย่างคักเลยเนาะค่ะเนาะเพิ่นจังให้มาจั่งซี้จนว่ามั่นใจคักอีหลีจังกล้าปล่อยจังซี้เนาะค่ะ
แม่น แม่นแม่น แม่นก็คือเพิ่นอยากให้แน่ใจเพิ่นว่า
แม่นค่ะ โอ้ค่ะ
เพิ่นว่าได้มาแล้วตอนลังไปตามช่วงหลังเลขออกได้สองสามมื้อไปตามเพิ่นว่าได้มาแล้วแต่ว่ามันชิงกันอยู่เพิ่นว่า
โอ้มันชิ่งกัน
เออมันชิงกันอยู่สองตัว
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าสิเฮ็ดให้เหลือตัวเดียวเพิ่นว่า
โอ้ค่ะแล้วตอนนั้นเพิ่นเพิ่นได้บอกพี่บ่ว่ามันซิ่งกันสองตัวตัวใดเพิ่นบ่บอกเลยบ่ค่ะ
บ่เพิ่นบ่ได้บอก ก็คือเพิ่นให้มาตัวเดียวเลยเพิ่นสิบ่
คือว่าคือให้ตัวเดียวคือตัวเดียวเลยโอ้
เพิ่นสิบ่มีรองเลย บ่มีรองบ่มีเด่นคือให้ตัวเดียวทนโท่เลย
โอ้ค่ะ
อันนี้ก็คือคุณพ่อเพิ่นเว้ามาจังซั่น
ค่ะ
ตอนแรกนะอยากอัดเสียงเพิ่นมาพู้นเดะ
ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้พออัดเสียงแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่อยากออกชื่อ
ค่ะ
บ่อยากออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้เบอร์โทรมา
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็เลยบอกว่าพ่อคันสมมุติว่ามีคนขอเบอร์โทรได้บ่เพิ่นว่าบ่ต้องดอกล่ะว่าซั่นเพิ่นก็ยิ้มๆ
โอ้ค่ะคือว่าผู้ใดผู้ใดอยากอยากได้อยากรู้คือว่า
แล้ว
รอ
ติดรอ
รอรอติดตาม
ติดตาม
ติดตามของพี่
คลิป
แม่น
ดอลลาร์ได้เนาะค่ะเนาะ
แม่นรอติดตามได้
ค่ะรอติดตามคลิปของพี่ดอลลาร์เพราะว่าพี่ดอลลาร์เพิ่นติดตามให้ตลอดเนาะค่ะ
แต่เพิ่นบอกว่าถ้ามันหลุดหรือเข้า
ค่ะ
ถ้ามันหลุดไปเลยนี่ก็บ่อยากมาเอาก็ได้เด้อเพิ่นว่าสิเพิ่นเว้าจั่งซี้เดะคุณเพิ่นเว้าเพิ่นว่าเพิ่นเว้าเป็นกลางอยู่
ค่ะ โอ้ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเว้าแบบบ่โอ้อวดปานใดหั้นนะในหลักฐานที่เพิ่นเว้าเดะ
ค่ะ ค่ะ
ขนาดเลขเพิ่นเข้าบนเพิ่นยังว่าเลขเพิ่นหลุดเนาะ
ค่ะ
ทั้งๆที่คันแม่นเป็นเซียนหวยนี่ก็สิว่าเข้าเดะ
แม่นค่ะ
แปด
เส้นหัวก็ว่าเข้าล่ะ
คันเป็นเซียนหวยแม่น
เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียว
เข้าเลยเนาะ อืม
เพราะว่าเล่นง่ายพร้อมเนาะค่ะ
อ้าวแล้วตกลงสิเอาตอนใดนี่ตัวเลข
สำหรับเซียนแบบ เอาเลยค่ะพี่
เอาตอนนี้
เอาเลยบ่
ได้มาได้มาตัวใดค่ะ
แล้วค่ะ
<laughs> ได้บ่แล้วเอานี่เด็กสมมุติ
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งน้ำกันเลยค่ะเนาะว่าพี่ดอลลาร์เพิ่นให้มาตัวใดใน
อันนี้จดไว้นี่
ค่ะ
จดไว้มีหลายสำนักอยู่ที่จดไว้แต่ว่ามันเป็นงวดก่อนนี่แต่งวดที่ผ่านมานี่เด้ที่เพิ่นให้
ค่ะโอ้วันที่ผ่านมาเนาะค่ะนี่ค่ะ
นี่นี่ที่ที่ที่เพิ่นให้นี่
โอ้โอ้ค่ะ
ค่ะ
นี่
ให้หนึ่งตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นให้หนึ่งตัวเดียวงวดที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
กับบอก เอฟ ซี ทั้งช่องว่าลงเป็นงวดแรกเพราะว่าเพิ่งจะตามเพิ่นเป็นงวดแรกงวดนี้เป็นงวดที่สองเด้
โอ้ค่ะงวดงวดนี้งวดที่สองเนาะค่ะพี่
งวดนี้ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนี่จดไว้เลย
ค่ะ
งวดที่สองเพิ่นให้สองเอ้า <laughs> งวดแรกเพิ่นก็ให้หนึ่ง
<laughs> โอ้
งวดแรกเพิ่นให้
นี่ค่ะ
นี่
หนึ่งงวดที่สองเพิ่นให้สอง
งวดแรกให้หนึ่งงวดที่สองให้สองเนาะ
อันนี้คืองวดนี้วันที่สิบหกตุลาคมนี่
ค่ะ โอ้ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะจังได๋ก็
วิ่งเงินล้านสองตัวเดียวล่าง
เออ อืมเ
โอ
ค่ะ
้
พิ่นสิเน้นล่างอย่างเดียว
แมนแมนแต่ว่างวดว่างหันขึ้นบนเนาะ
ค่ะ
งวดมันนึงหันขึ้นบน
มีเขามีรูดนั่นล่ะเฮาพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ของเพิ่นเพิ่นว่าบ่เคยหลุดแต่เฮาบ่เคยเห็นสถิตินำเพิ่น
ค่ะ
แมน
เพิ่นบอกบ่เคยหลุดเด้
ค่ะ
อ๋อ
บัดนี้พอเฮามาตามงวดนึงขึ้นบนเลย
<laughs> รูดจำติ
ค่ะ
เออหลุดขึ้นบน แต่ว่าบ่หลุดออกไป
ค่ะ ค่ะแมนแมน
ค่ะ
แล้วงวดนี้สิเป็นจังไดเท่านั้นล่ะเฮาก็จังรอเบิ่งกัน
ค่ะ รอเบิ่งผลงานเนาะค่ะเนาะรอ
เออ รอเบิ่งรอติดตามกันก็แล้วกันเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นให้เลขเพิ่นให้แค่ตัวเดียวหลักเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ โอ้ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยบ่ค่อยมีแบบคนไปคุยไปสอบถามปานใดเพิ่นเฮ็ดเองซื้อเอง
อืมค่ะ โอ้เนาะค่ะเนาะ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดเลขวิ่ง
เฮ็ดไว้ถ้าซื้อเนาะ
เฮ็ดเพิ่นคุณพ่อนี่เพิ่นอยู่ทางใดค่ะคุณพี่
นี่ล่ะอยู่ใกล้ๆบ้านเฮานี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นอยู่อำเภอเดียวกันกับเฮา
โอ้อยู่ไกลไกลบ้านเฮาแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ให้ออกอันนี้เนาะค่ะเพิ่นบ่อยากให้
เพิ่นบ่อยากให้ออกชื่อเสียงเพิ่นซื่อ
ค่ะเนาะเพิ่นก็คือว่าแล้วเนาะมันถือหลายเพิ่นก็สิอยู่ยากคือว่าแล้วเนาะค่ะ
เลขวิ่งส่วนมากก็อยู่บ่ยากดอก
ค่ะ
เลขวิ่งนี่ซื่อเนาะมันตัวเดียวนึงแต่ว่าเพิ่นจับคู่เพิ่นว่าเพิ่นสิจับคู่ใส่เฉพาะตัวมักคันเพิ่นซื้อน่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
คันวิ่งก็คือเพิ่นวิ่งไปเลย
ค่ะ
เพิ่นจับคู่ใส่ตัวมักงวดเมื่อกี้ก็ลองหาเพิ่นอยู่เด้ว่าพ่อจับคู่ใส่ตัวใดเพิ่นบอกอยู่คันหลังเลขออกแล้วเพิ่นว่าเพิ่นจับใส่แปด
ค่ะ อืม ค่ะ
บ่ถูกว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้คันมันจับใส่เก็ดสิไข่อยู่เนาะ
อืม
อืมอันนี้เพิ่นจับใส่แปดเพิ่นว่าแปดหนึ่งเพิ่นว่าจังซี้
ค่ะ
พ่อบ่ถูกว่าซั่น
ค่ะ
ค่ะ
มันใจเจ็ดหนึ่งนี่โอ้ย
แต่ยังว่า คันเจ็ดหนึ่งเพิ่นก็บ่ถือคือเก่า
ค่ะ
คนซื้อลาง
เพราะว่าเพิ่นซื้อเฉพาะล่าง
ค่ะ
คุณพ่อเพิ่นเล่นเฉพาะเลขล่างอย่างเดียว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะสำ
อันนี้ ลองพิจารณาเบิ่งนี่
ค่ะสำหรับเลขเงินวิ่งวิ่งเงินล้านเนาะค่ะตัวเดียวของเซียนทั้งใดแม่หมูกับบรูเนาะค่ะแต่ว่าพี่ดอนเพิ่นลาเพิ่นได้แบ่งปันมาให้ท่านผู้ชมให้รับชมเบิ่งเนาะค่ะว่าสิตรงกับใจท่านผู้ชมบ่ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่